อืม
ตอนนี้เขาก็ห่อแล้วแล้วเนาะก็ถอกอันนี้อยู่ในโคโอ้ยเปียกไหลลงคอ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  แบบเลยโอ้อันนี้เขาซื้อโตน
ใส่ หูเลยเนาะ
มาแต่อันบ้านเวินกระเบาเนาะ โอ้ย ตากู
ตายละตายละ เอา
อ่ะ
เอาเฮ็ดอีหยังกัน
เดี๋ยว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 
เอาเฮ็ดอีหยังกันตอนนี้ มันนึกแล้ว
กำลังให้สร้างเพิ่นเป่าผมนะมันแหกให้มันฟูอยู่ โยโยโยสบายดีวันนี้ข่อยโจลาวใต้กับหลานสาว
สบายดี
น้องมาแซวเนาะ
โดย
มื้อนี้เราสิมาดัดผม ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่เคยดัดจักเทื่อปกติก็เป็นคนมักใส่หมวกอยู่แล้ว แล้วบัดนี้หมู่ก็แนะนำว่าเออลองบ่ใส่หมวกเบิ่งกะ ก็เลยว่าเออสิลองมาดัดผมเพราะว่าโดยส่วนตัวแม่นั่นผมข่อยนะเป็นผมกูดมาแต่น้อย แต่ว่ามันบ่เป็นทรงอะนะก็เลยว่าสิมาดัดให้มันเป็นแบบเป็นทรงเนาะแม่นตัว
โดย
น้ำยาที่เราใช้ก็สิมีเอ่อตัวนี้เนาะสีเขียวกับตัวนี้
สีแดง
สีแดงตัวนี้ยืดก่อนแล้วก็นี้เขาเอิ้นว่า
แบบ
ก้างโกกเขาเอิ้นอหย่างสักอย่างแหละเพราะว่าก็ไปเบิ่งอ่า YouTube Channel คนอื่นมาคือกัน อันนั้นทั้งหลังเป็นตัวป่วนเนาะบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อก็อยากเข้ากล้อง
น้องโยโกะตัวจี๊ดว่าซะ
โยโกะคิคาดะมาเนาะมาน้องโยโกะมาก่อนดูมาแนะนำก่อนเนาะน้องน้องอะไร
น้องโยโกะ
คิคาดะ โอ้ยเบิ่งมันบ่เห็นมันบ่คือญี่ปุ่นมันต้องเอาผมออกมันนี่คือญี่ปุ่น เออ
<laughs> ซีจะดีนะวันนี้
นี่น้องโยโกะ
<laughs> โยโกะ
ไปไอ้ดับผมก่อนไปอยู่ทางหลังจะได้สิเอิ้นมา เอาเราต้องคุมมันนี้ก่อน
โอเค
เนี่ย
เบิ่งมาที่ YouTube ว่าเป็นยังไง
อ่าฮะ
บรรยากาศหลังบ้าน ดัดเอง
อ่า
ช่วงนี้เขาบ่กล้าไปห้างเพราะว่ามันเป็นอ่าโควิดอยู่เวียงมันก็ค่อนข้างระบาดเนี่ยเราก็ต้อง
โควิด
save ตัวเองนำ
เงยหัวขึ้นเลยตัวเอ้ย
เราก็สิถอยมันไกลขึ้นเพราะว่าหัวสร้างขาด
หัวสร้างขาดว่าซ่าน สงสัยถือของแล้วนี่
ไม่อยาก
อ๋อถือของแล้วมันสิเห็นหัวขาดมั้ง
ปลาหมุก
แม่นบ่วะ
หมุก โอ้ยโยโกะทำทายยังไก่กล้อง
ทำท่าเข้าเฟรมเข้าเฟรม
เอามานั่งนี่เอามานี่เอา ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
เอาสีจั่งใดบ่ได้มีอันวีทาเลย
ไม่
เอาเพลงอ่าเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ไม่เธอคนเดียวก็รู้ไหม
เต้นพร้อมเต้นพร้อมไหม อาจจะเอาไหมเริ่มต้นกัน one two three
ก็เลิกไปก็ห้ามเธอ
เอาห้องดังๆดิ
ไปเธอคนเดียวก็รู้ไหม เก็บแต่วันแรกกับใครเกิดอะไรกับเธอก็ใจที่นี่ก็เธอเขาไหน ก็เอาเธอได้คนเดียวในห้องไม่ใช่แบบสิ่งโดนได้ไหม เธอรักกันเธอหัวใจเธอรักกันแบบกู
อุ้ย sorry ย่อยเบิด
เธอฉันข้างใน
เออว่าว่าอย่างบ่ถึกเสื้อนะ
สร้างมือสมัครเล่นว่าซั่นเดะ
เธอรักเธอทำเธอ
พอละเอานั่งนั่งมึงซื่อๆนั่งอยู่นี่ตัวหรือว่าสินั่งอยู่บนอื่นเอาคือได้ยินข่าวว่าเฮ็ด YouTube นะมันฝาก channel ดูช่องอะไร
ช่องปูเป้กับปีใหม่ช่อง channel
ปาโถใครตั้งให้
ปีใหม่
ปาอ่านหนัง
จักปีละจักปีละ
หกปี
น้องจักปีแล้วหกปีแล้ว
อ่านภาษาลาวภาษาไทยยังบ่ออกตั้ง YouTube ได้กูก็เงิดเด้อเนี่ยมีความมโน
เอออ่านหนังสือหวะ
อันนี้ขั้นตอนทำอิฐแม่นเฮาสิยอดอ่าโตสีส้มนี่ก่อนหรือว่าสีแดงเนาะแม่นตัว
อ่าฮะ
เออยอดยอดแล้วเฮาก็ดัดเฮาก็ยอดแล้วเฮาก็ดัดฟอยล์ตามตามที่เฮาเบิ่งจาก channel คนอื่นน่ะนะส่วนสีเขียวนี่จะเอาไว้นำหลังหมู่สุดเลยนี่ตอนนี้เราก็เริ่มเฮ็ดมาฮอดครึ่งหัวละกับช่างผู้เก่าแล้วก็มีเอ่อหลายๆคนเนาะจับกล้องหน้ามันสิบ่เห็นปานใด
โอ้ ให้ไปยี่โม
ประมาณนี้แหละรู้สึกว่าคือๆอยู่ได
คือหยังคือสิบ่รอด
คือๆ คือๆเฮ็ดออกมาบิดแท้บิดว่าเนาะบัดยืดออกมาเพราะว่าผมซื่อเปี้ยกูสิไปเผาโรงงานมันเลยเด้นี่นะ
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
ลองเบิ่งตอนต่อไปว่ามันสิเป็นจั่งใดตอนนี้เราก็ห่อแล้วแล้วเนาะถอกอันนี้อยู่ในโครงโอ้ยเปียกหลายลงคอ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 
โอ้ยจ้อย
เกี่ยมมาเลย
เอ้ยเฮ็ดรถแล้ว
อ๋อเออมันผมผมทางหน้านี่สามจุกนี่ก็พอละเพราะทางหน้ามันก็สำค่อนข้างสำคัญ
โอ้ใจโอ้ยังบ่เบิดว่ะ
ไหลมาเรื่อยๆ
คักเลยคักเลย
มันมันเพิ่งวึ่งละ
เออบ่เป็นหยังดอกอ้อมหัวเลยโอ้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 อื้อ
อ่ะเออเออ มาหมุนแลบเลยอ๋ออันนี้เราซื้อโต
ใส่ หูเลยเนาะ
มาแต่อันบ้านเวินกระเบาเนาะโอ้ยตากู
ตายละตายละ
เอา
มันก็
เอาเฮ็ดอีหยังกัน
เดี๋ยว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 
เอาเฮ็ดอีหยังกันตอนนี้
มันนึกแล้ว
เอายามันออกก่อนแม่ยามันออกแล้วก็
เอามันขาด
ถึงแล้ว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 เออเราจึงแรปไหมแรปมาวน
แล็บขาด เออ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 
เอาออกไกลๆก่อนไหมแรปหั่นน่ะ
ฟ้าว
เออมวนสู่สิมาหมุนใกล้ๆหัวกูกูเจ็บเลยเนาะเอาไหม
ใส่หูแล้วแหละไอ้โจ้
โอ้ตายละ
ตอนนี้เราย้ายสถานที่เนาะเอามาอบอ่าอบ
อ๋อ
อบความร้อนว่าเอิ้นอบหัวให้ให้ให้ไอร้อนมันเข้าไปเฮ็ดให้มันแบบเป็นร้อนหลายกว่าเก่า
นอนไว
เออจักนาที
สิบนาที
สิบนาทีอ่าโอเค มาตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ ประมาณ สามสิบ นาทีได้ ที่จริงมันมันเขียนในกล่องประมาณจักนาทีวะ
สิบห้าหาซาว
สิบห้าซาวอันนี้อบไปแล้วก็ทั้งปลาเมียนประมาณ สามสิบ นาที อบสามนาทีปลาเมียน เพราะว่านางกินตับตรงนึงนี่
อืม
สังเกตเบิ่งกันอหย่างก็สร้างเขาก็เริ่มมีท้องแหละ
เอ๊ะ
มามาให้มันทรงเก่ามามาคอยนี่มาให้ให้มันอยู่ทรงเก่าเด้อบ่แม่นว่านั่นใดเอาออกนี่ก็คือเอ่อตอนมาออกมาเนาะนี่ให้สร้างมุมใกล้ ผมมันก็จะเป็นก้อนประมาณเนี่ยมันเป็นเขาเอิ้นหยังก็ว่าหนึ่งในฟอยล์คันหม้อนะเขาเอิ้นหยังก็
เออ
มัน
ฝอยทองฝอย
มันสิเป็นฟอยล์เนาะ
คือจังฝอยทอง ฝอยขัดหม้อแหละ
มันบ่แม่นผมกูดนะแต่ว่าเขาเอิ้นหยังวะ
หัวยิก
หัวหยิกเออมันจะเป็นแบบหัวหยิกนะเบิ่งจังหนึ่งก็คือเดดล็อกนะแต่ว่านั้นมันต้องได้เปีย
ได้ปะ
พยายามรักษาทรงมันเด้อให้มันเป็น
ได้บอกว่า
เอาค่อยๆเออเออ
Sorry
นี่ประมาณนี้แล้วก็จะหยอดหยอดอันโตสีเขียวนี้นี่น้ำยาสีเขียวนี่เออหยอดเพื่อล็อกมันเวียนประมาณ สิบห้า นาทีหรือยี่สิบ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วแหละ น้ำยานี้ต้องเข้าแล้วแหละ
บ่ได้เป็นสปอนเซอร์เด้ชื่อนี่หยอดแบบนี้เลยเออหยอดตามโคนได้อย่างไปจังซี่เลย
โอ้ไหลไหลไหล
นี่เบิ่งหน้าช่างเลื่อมเลื่อมหน้าช่าง <laughs> เลื่อมเลื่อม
ข้าวเพิ่งอยู่โอ้ย เอายามันไหลเข้าตาเจ้าเว้ย
บ่บ่บ่เข้าบ่เข้าตอนนี้เฮาดัดแล้วก็สิประมาณนี้แหละกำลังให้ช่างเพิ่นเป่าผมให้มันแห้งให้มันฟูอยู่เดี๋ยวหลังจากที่เฮาเป่าแล้วก็จะมารีวิวอีกบาดหนึ่งรีวิวทรงผมตอนเฮ็ดแล้วเนาะหากะอาบน้ำแล้วก็เป่าแห้งแล้วก็สิประมาณนี้แหละทุกคนก็สิมีความเป็นหยองๆหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังบ่ฟูปานใดเนาะเพราะว่าถ้าฟูแล้วมันก็น่าจะฟูฟูกว่านี้หน่อยหนึ่งแหละเออเฮายังบ่ไปตัดผมเนาะมันก็เลยบ่เข้าหน้าปานใดเดี๋ยวไปตัดข้างๆออกอ่าตอนนี้ก็สิมีแต่ประมาณนี้แหละเออมื้อหน้าสิไปตัดผมให้มันเข้าหน้าหน่อยหนึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดเนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะหรือว่าสามารถสอบถามได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนหลังจากที่เฮาหมักน้ำยาสีเขียวแล้วนะก็อาบน้ำปกติเนาะก็สระหัวปกติบ่แม่นว่าบ่บ่บ่ได้อันอันล้างออกเด้ต้องล้างน้ำยาออกประมาณนี้แหละนี่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย